สวัสดีครับพบกันเช่นเคยช่องหนุ่มเมืองชล ชาแนล นะครับวันนี้พามาดูราดหน้าตำนานราดหน้า เมืองชลนะครับหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำราดหน้ากันนะครับ
เปิดแล้วทำไม
วันนี้พามาดูราดหน้านะราดหน้านะ ร้านเด็ดชลบุรีไม่มีใครไม่รู้จักนะครับร้านนี้ ราดหน้าก๊กฮัวนะเป็นตำนานในชลบุรีเลยนะครับ เดี๋ยวให้เชฟปรุงก่อนนะเดี๋ยวค่อยค่อยมาถามเชฟนะ ว่าใช้ เส้นวันละกี่โลหมูวันละกี่โลนะ
หลุดผ่านด้วย
หน้าหน้าตาหล่อๆ สวัสดีครับพ่อค้า
สวัสดีครับ
พ่อค้า เขินกล้องครับเขินกล้อง นะวันนี้พาดูราดหน้านะราดหน้านะ เดี๋ยวพาดูหลายๆอย่างนะครับ ขายดีนะครับร้านนี้ขายดีนะ เดี๋ยวดูเส้นดูเส้น นะทำกันไว้เป็นหม้อๆเลยนะครับ นะนะ อืม นี่นะแป้งก็ผสมกันอย่างนี้นะ อันนี้เป็นอะไรครับนี่
น้ำตาลครับ
น้ำตาลนะไม่ใช่ชูรสนะครับอย่าตกใจนะ เดี๋ยวจะว่าใส่ชูรส นี่ชูรสนิดเดียว
หนึ่งเอาไหนคะ ทำแยกแห้งหนึ่งแล้วก็มีก็ราดหน้าหนึ่ง
ไว้
ราดเข้าไป
ใส่ซอสเข้าไปนะเพิ่มความอร่อย นะ อันนี้จะเป็นราดหน้าอันนั้นจะเป็นผัดซีอิ๊วนะ อันนั้นเชฟเหมียวนะ เหมียวดีครับ
ครับ
นี่เป็นไง
เป็นไงเป็นไง
อ่ามาสแกนเลย
นะพามาดูกัน
เอวหนึ่งราดหน้าหนึ่งค่ะเยอะหน่อยค่ะ ค่ะเยอะนะเจ็ดสิบห้า ค่ะเยอะน้อง
นะลูกค้าลูกค้าจะมาเยอะนะลูกค้านะ ดูผัดซีอิ๊วนะผัดซีอิ๊วนี่ สองกระทะเลยนะเอากันไม่ทันเลยนะ ใช้เส้นวันกี่โลเมียว สี่สิบห้ากิโลนะนี่เส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นก๋วยเตี๋ยววันละสี่สิบห้ากิโลหมูครับ หมูยี่สิบหกกิโลนี่ไม่ธรรมดานี่ ของแท้ของแท้เดี๋ยวให้ดูป้ายร้านนะ นี่เป็นผัดซีอิ๊วนะครับ
ค่ะ แกใส่เป็นอะไร
นี่ราดหน้าใกล้เสร็จแล้วลูกค้าก็มารอแล้วนะนี่นะ ไปข้าง นะต้องมาลองนะต้องมาลองนะตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะ ของอร่อยเยอะนะครับ นะก็จะเป็นผัดซีอิ๊วหน้านั้นนะ ทำกันแบบอุตลุดเลยนะครับ ไม่ได้หยุดเลยนะทำกัน นะเสร็จก็จะใส่ถุงแบบนี้เลยนะนี่นะนี่นะ นะราดหน้าตำนานเมืองชลนะ ต้องมาลองนะหมูนุ่มนะหมักได้ที่นะครับ
ตอนนี้ผักเยอะ
ใช้เส้นวันละสี่สิบห้ากิโลนะ นะเชฟหน้าตาหล่อๆเลยนะครับนี่นะ เชฟคิดนะครับกับเชฟเมียวนะครับ เฝ้าคนละเตานะ นะผัดซีอิ๊วนะนี่นะ ผัดกันไม่ทันเลยนะอุตลุดวุ่นวายเลยนะครับแต่ละวัน นี่นะ
จ้ะแต่ละนายถุงนึง
นี่ราดหน้ามาเรื่อยๆออเดอร์เข้าเรื่อยๆนะครับ นะเปลี่ยนน้องฝนขึ้นมาแล้วนะน้องฝนนะคนสวยประจำร้าน
ค่ะแล้วค่ะ เส้นใหญ่
เฮียไม่ออกมาใช่ไหมครับเฮียไม่มาใช่ไหม
ยังค่ะ
ยังไม่มานะ ตัวจริงเสียงจริงไม่ทันมานะก๊กฮัวนะ นะผัดซีอิ๊วผัดกันอย่างนั้นเลยนะ อันนั้นเมียวผัดอะไร ผัด <laughs>
ร้านนี้อายกล้องครับ
นะถ้าแก่ไม่ทันมานี่วิธีผัด มีหมี่กรอบด้วยนะมีกรอบนะ นะมีกรอบนะเป็นอย่างนี้เลยนะ เขาก็จะให้น้ำราดหน้านะ นะครับขายกันไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนนะครับ ขายดีนะ คนเมืองชลรู้จักนะร้านนี้ทุกคน มาต้องรู้จักนะครับ ก๊กฮัวตำนานราดหน้าชลบุรีนะ อันนี้มือโปรเลยนะครับมือสำรองจากเฮียก๊กฮัวนะครับ เส้นวันละสี่สิบห้ากิโลไม่ธรรมดานะครับนี่ นะ
อย่าแห้งถุงนึง
ดูผัดซีอิ๊วนะ
ร้านหน้ามีกรอบ ตัวไม่ไผ่
ของกินอร่อยเยอะแยะนะครับตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรี
เออไม่เอาผัก
ใครผ่านไปผ่านมาแวะมาอุดหนุนได้นะครับราดหน้าก๊กฮัวนะ นี่ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีเลยนะครับ อร่อยครับร้านนี้อร่อยครับ นี่เขาก็จะตักกันไม่ได้หยุดเลยนะราดหน้าผัดซีอิ๊วนะ เดี๋ยวพาไปดูป้ายร้านนะเดี๋ยวเดี๋ยวดูอันนี้เสร็จได้ไปดูป้ายร้านนะ มาอุดหนุนกันได้นะครับตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรี ราดหน้าก๊กฮัวนะ ตำนานราดหน้าเมืองชลเลยนะครับ ขายมาแล้วสามไม่ต่ำกว่าสามสิบปีนะครับ ใช่ไหม ใช่นะ นะ เรียบร้อยนะเดี๋ยวไปดูใส่ถุง นี่เรียบร้อยนะ วันนี้ ขอบคุณน้องฝนนะน้องฝนขอบคุณครับ เมียวขอบคุณครับเดี๋ยวพาดูป้ายเดี๋ยวดูป้ายร้าน ป้ายร้านนะนี่นะ นี่ราดหน้าตำนานเมืองชลบุรีหน้าศาลชลบุรีนะครับ มีราดหน้ามีหมี่กรอบผัดซีอิ๊วนะครับราคาตามนี้เลยนะ ป้ายนี้เลยนะขายดีนะครับขายกันไม่ได้หยุดเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับขอบคุณครับ